สวัสดีค่ะ อุ๊ย มีแนวมาอวดค่ะ ดูสิน่ารักมากเลย คุณครูที่โรงเรียนค่ะ วันนี้ได้ตำเมี่ยงข่ามาฝากนะคะ กำลังมึนๆๆๆค่ะ ปรับแผนงานอยู่ค่ะ โอ๊ย มาค่ะ มาเสริมแซ่บด้วยกัน วันนี้เราก็ได้ใบผักอีเลิศนะคะ ใบชะพูนะคะ ตำเมี่ยงข่า ใส่บักขามเปียกค่ะ อุ้ย มันจะแซ่บแฮงค่ะ เผ็ดจัดจ้านหอม อืม หอมปลาร้านัวๆค่ะ อืม อืม จัดจ้าน แซ่บ สวงค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ จะได้ทำงานต่อ ฟิลมันได้ค่ะ อืม ขอบคุณนะคะ